สุดยอดครับ เจอไหมล่ะแฟนเองอะ
ไม่เจอ
ชื่ออะไรนะ
ลำเจียก
ลำเจียกข้าไม่รู้จักว่ะแต่ว่าเอ็งเอาโลดซีฟู้ดไปแทนได้ไหม
ผมไม่เขาคือใครพี่เขาคือใคร
เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ชลบุรี
จริงเหรอพี่
เออเขาให้เองเมื่อกี้พันห้า
โอ้จริงเหรอพี่
พันห้าปกติสองชั่วโมงนะ
สองชั่วโมงทำอะไรพี่
ไปนวดบีบนวดเออ
เหรอเขาสวยไหม
โอ้โหสวยอย่างนี้
แล้วเขากับผมจะเข้ากันได้เลย
ก็เห็นเข้ามาหลายครั้งแล้วนะ
ไม่ ไม่ถึงเขาอกเข้าใจ
เขาอกเข้าใจ
พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่รู้
เขาอกเข้าใจเข้าบ้านเข้าช่อง
แล้วงั้นเหรอ
เออ
ผมไม่รู้ว่าแฟนผมลำเจียกอยู่ไหนพี่ลองหาดูแต่ไม่แน่นะรับเชิญคนนี้ไม่รู้ใช่แฟนผมหรือเปล่า
เลอ
แต่เขาสวยมาก
สวยมากด้วย
สวยมากๆเลย
แฟนเองสวยใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าแฟนของเองที่หายไป หลงแสงสีอยู่ในกรุงเทพ
น่าจะใช้
แต่งตัวสะสวย
น่าจะใช้
โอ้ว่าใช่แน่
น่าจะใช้
โลดซีฟู้ดแน่
รถซีฟู้ดเขาไม่ได้หลงแสงสีในเมือง
ๆอ่ะ
เขาหลงไฟลิเก
หลงไม่ได้หลงแป๊บๆนะ
หลงยังไง
หลงมาสี่ห้าปีแล้วไม่กลับเลย
อย่าอำมา นั่นมาแล้วอย่าอำอย่าอำ
อุ้ยมาแล้ว นั่นไงเขาขนเสื้อผ้ากลับมาหาเองแล้วไอ้นุ่ม
เออ โธ่อีลำเจี๊ย มึงมาจากบ้านนอกมึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ
อยู่บ้านนอก
เออ
ผมยาวสะสวย
ใช่
อยู่กรุงเทพเป็นสาวเปรี้ยวตัดสั้นเลย
โอ้ สาวเปรี้ยวแต่งตัวเปรี้ยวเหรอ
กลิ่นตัวนี่แหละ
หยอกหยอก
ย่อ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาพบรับเชิญคนนี้
ไม่พูดปกติแล้วใช่ไหม
พูดปกติ ผมขอขอบคุณมาก
ฮะปกติปกติแล้วนะ
ๆเฮ้ย
ฮะ
สำเร็จนะมุกนี้สำเร็จมาก
สำเร็จไหมเฮ้ยแต่ข้าลืมบอก
ได้เงิน ทำไม
ข้าให้โอกาสเองมาร้องบนเวที
ครับผม
ข้าลืมบอกว่ารางวัลที่เองได้ต้องแบ่งคนละครึ่ง
เออพี่ต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วแต่ขออภัยด้วยเขาให้กับมือผมถ้าหากว่าเขาน่ะ
ใช่ ทำไม
กูไปไม่ถูกแล้ว เพราะว่าเขาให้ตอนกูอยู่ข้างบนด้วยกูไม่ได้อยู่ข้างล่าง
เอ็งเอาไปเถอะไม่เป็นไร
พี่ไม่พี่ไม่สงสารผมเลย
สงสารอยู่
สงสารผมนะ
เออ
เดี๋ยวผมเอาไปแบ่งกันนะดนตรี
เออเอาไปไป
เออโดยเฉพาะไอ้หน้าตกข้าว
ให้แล้วพาไปสอดยาเมื่อกี้
ไง
ไม่ใช่หมายถึงยารักษาเออ
เช็ดเช็ด เออ พูดสคริปไปไกลเชียวเอาสนะไอ้เม่นเสียเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวพบกับนักร้องคนนี้ดีกว่า
รีบไปเถอะเริ่มจะติดแล้วรีบเข้าไปเถอะ
แล้วทำไมผมแก้ไม่หายไม่รู้
นักร้องคนนี้นะครับผมมีดีกรี ไปถึง เค พี เอ็น นะครับผม แล้วก็